สวัสดีค่ะ โรงเรียนบ้าน Kokprue ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินภายนอกรอบที่ ห้า จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพทางการศึกษา ด้วยความยินดียิ่งค่ะ โรงเรียนบ้านโคกปรือ เป็นโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต สาม สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด หมู่ สาม ตำบลบึงกระจับ อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ มีพื้นที่ ยี่สิบสี่ ไร่ สอง งาน ยี่สิบสี่ ตารางวา ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บริการการศึกษาครอบคลุมพื้นที่ในชุมชน ตำบลบึงกระจับ อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ จำนวน ห้า หมู่บ้าน ได้แก่ หมู่ที่ หนึ่ง หมู่ที่ สอง หมู่ที่ สาม หมู่ที่ เก้า และหมู่ที่ สิบ ปัจจุบันโรงเรียนบริหารงานตามโครงสร้างที่กำหนด ตามกฎกระทรวงว่าด้วยการกระจายอำนาจ ภายใต้การนำของนายวิษณุชำนาญกุล รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกปรือ โรงเรียนบ้านโคกปรือ เป็นโรงเรียนขนาดกลาง เปิดทำการเรียนการสอนระดับชั้นอนุบาลปีที่ สอง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวนทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบห้า คน มีข้าราชการครูจำนวน สิบสี่ คน พนักงานราชการ หนึ่ง คน เจ้าหน้าที่ธุรการ หนึ่ง คน และนักการภารโรง หนึ่ง คน รวมจำนวนทั้งหมดทั้งสิ้น สิบเจ็ด คน สีประจำโรงเรียนคือสีฟ้าขาว ปรัชญาโรงเรียน วินัยดีมีน้ำใจใฝ่ศึกษาพัฒนาคุณธรรม อัตลักษณ์ของโรงเรียน มีวินัยใฝ่เรียนรู้คู่คุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เอกลักษณ์ของโรงเรียน คุณธรรมนำความรู้สู่วิถีพอเพียง วิสัยทัศน์ประจำโรงเรียน โรงเรียนบ้านโคกปรือ นักเรียนมีคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐาน มีคุณธรรม เป็นสถานศึกษาแห่งการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พันธกิจ หนึ่ง จัดการศึกษาระดับประถมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน สอง จัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และพัฒนาแหล่งเรียนรู้ในสถานศึกษา สาม จัดภูมิทัศน์ในสถานศึกษา ให้มีสภาพที่เอื้อต่อการเรียนรู้ น่าดู น่าอยู่ น่าเรียน สี่ ส่งเสริมภูมิปัญญาท้องถิ่น และจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ห้า จัดกิจกรรมที่ส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน หก จัดกิจกรรมที่ส่งเสริมและปลูกจิตสำนึกการอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรม ขนบธรรมเนียม ประเพณีไทยและท้องถิ่น เจ็ด พัฒนาครูและบุคลากรให้มีคุณภาพและประสิทธิภาพ โรงเรียนบ้านโคกปรือ ได้มีการพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา โดยใช้กระบวนการพัฒนา เค พี Model เสริมสร้างคนดีสู่วิถีพอเพียง เป็นกระบวนการที่เกิดจากการมีส่วนร่วมของบุคลากรที่เกี่ยวข้องทุกฝ่าย มีการสังเคราะห์สภาพปัญหา ความต้องการในการพัฒนาจุดแข็งและจุดอ่อนของโรงเรียน ตลอดจนนโยบายหน่วยงานต้นสังกัด ผู้บริหาร ครูและบุคลากรทุกฝ่าย ประสานความร่วมมือในการทำงานอย่างเป็นระบบ โดยยึดหลัก พี ดี ซี เอ มาใช้ในการปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง มาตรฐานการศึกษาระดับปฐมวัย มาตรฐานที่ หนึ่ง คุณภาพของเด็กประถมวัย เด็กมีน้ำหนักส่วนสูงและรูปร่างสมส่วนตามเกณฑ์มาตรฐานของกรมอนามัย ใช้กล้ามเนื้อมัดใหญ่ในการเคลื่อนไหวและทรงตัวได้ ใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กหยิบจับสิ่งของ และใช้มือกับตาประสานสัมพันธ์กัน มีสุขนิสัยที่ดีเหมาะสมตามวัย มีจินตนาการความคิดสร้างสรรค์กล้าแสดงออก และมีความพยายามในการทำกิจกรรมที่ได้รับมอบหมายได้สำเร็จ เด็กได้เรียนรู้แบบ Active Learning ครูจัดประสบการณ์ให้กับเด็ก ส่งผลให้เด็กมีความสุขร่าเริงแจ่มใส รวมไปถึงเด็กสามารถมีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่น และทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ มาตรฐานที่ สอง การบริหารจัดการสถานพัฒนาเด็กปฐมวัย โรงเรียนบ้านโคกปรือ ใช้กระบวนการพัฒนา เค พี Model เสริมสร้างคนดีสู่วิถีพอเพียง ในการขับเคลื่อนพัฒนาเพื่อมุ่งสู่เป้าหมายของโรงเรียน อาศัยความร่วมมือของครูและบุคลากร ในการปฏิบัติงานด้วยความรับผิดชอบ และรับฟังข้อคิดเห็นจากทุกฝ่าย ผู้บริหารมีการนิเทศประเมินการปฏิบัติงานของครู โดยนำผลประเมินไปใช้พัฒนาคุณภาพ จัดประสบการณ์เรียนรู้ทั้งแหล่งเรียนรู้ภายในและภายนอกห้องเรียน เด็กได้ออกไปเรียนรู้ในสถานที่ต่างๆ เพื่อให้เด็กได้สัมผัสประสบการณ์นอกห้องเรียน มาตรฐานที่ สาม การพัฒนาคุณภาพการจัดประสบการณ์การเรียนรู้เด็กปฐมวัย โรงเรียนบ้านโคกปรือ มีหลักสูตรสถานศึกษาปฐมวัย ที่สอดคล้องกับหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มีการคำนึงถึงพัฒนาการตามความสนใจของเด็ก ความสามารถที่เหมาะสมกับวัย ครูจัดประสบการณ์การเรียนรู้ผ่านการเล่น เพื่อพัฒนาเด็กปฐมวัยให้ครบทุกด้าน จัดกิจกรรมบูรณาการ ส่งเสริมเจตคติที่ดีและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ให้เหมาะสมกับวัย มาตรฐานการศึกษาระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มาตรฐานที่ หนึ่ง ผลลัพธ์ของการเรียนรู้ โรงเรียนบ้านโคกปรือได้จัดโครงการและกิจกรรมเพื่อพัฒนาผู้เรียนตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มีโครงสร้างหลักสูตรเพื่อกำหนดรายวิชาและกิจกรรมเพื่อพัฒนาผู้เรียน และจัดการเรียนการสอนอย่างหลากหลาย ผู้เรียนได้รับการพัฒนาให้อ่านออกเขียนได้ คิดคำนวณเป็น มีทักษะ การค้นคว้าในสิ่งที่สนใจ ครูผู้สอนจัดการเรียนรู้และจัดกิจกรรมที่เน้นกระบวนการแบบ Active Learning ผู้เรียนได้รับการพัฒนาศักยภาพในด้านต่างๆ รวมถึงการส่งเสริมทักษะอาชีพที่ได้รับความอนุเคราะห์จากหลายภาคส่วน นักเรียนสามารถใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข มีความรับผิดชอบต่อตนเองและส่วนรวม และโรงเรียนยังส่งเสริมให้ผู้เรียนได้รับโอกาสทางการศึกษาที่มีคุณภาพอย่างทั่วถึง ส่งผลให้ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนได้รับรางวัลประเมินความสามารถด้านการอ่านออกเสียง และการอ่านรู้เรื่องของผู้เรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ได้คะแนนเฉลี่ยร้อยละหนึ่งร้อย ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้รับตราพระราชทานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ระดับประถมศึกษารุ่นที่ สาม ตามพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จากมูลนิธิสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา มาตรฐานที่ สอง การพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านโคกปรือ ใช้กระบวนการพัฒนา เค พี Model เสริมสร้างคนดีสู่วิถีพอเพียง ในการขับเคลื่อนเพื่อมุ่งสู่เป้าหมายของโรงเรียน โดยยึดหลักธรรมาภิบาล และดำเนินการด้วยวงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ ร่วมกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อาศัยความร่วมมือของครู บุคลากรทางการศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานที่ร่วมขับเคลื่อน ปฏิบัติงานด้วยความรับผิดชอบและรับฟังข้อคิดเห็น ข้อเสนอแนะของผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย พัฒนาคุณภาพของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง สร้างบรรยากาศแห่งการเรียนรู้ พัฒนาครูให้มีศักยภาพด้านการจัดการเรียนการสอน และการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นให้ผู้เรียนเป็นสำคัญ พัฒนาอาคารสถานที่ให้เป็นสถานที่แห่งการเรียนรู้ที่ปลอดภัย โรงเรียนจัดทำแผนเผชิญเหตุ แผนรักษาความปลอดภัย และจัดอบรมให้กับนักเรียน โดยมีการซักซ้อมขั้นตอนในการรักษาความปลอดภัย มีระบบช่วยเหลือดูแลนักเรียนอย่างเป็นระบบ และมีการเยี่ยมบ้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่งผลให้ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนได้รับรองมาตรฐาน โรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับมาตรฐานสากล Millennium Award จากสำนักงานส่งเสริมสุขภาพกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข และมีผลการประเมินคุณธรรมความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษา ไอ ที เอ ออนไลน์ ระดับดี มาตรฐานที่ สาม การพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนบ้านโคกปรือดำเนินการออกแบบหลักสูตรสถานศึกษา และแผนการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มีแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล ไอ อี พี บูรณาการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ผ่านโครงการและกิจกรรมของกลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆ บูรณาการกับฐานการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อจัดการเรียนรู้ให้กับนักเรียนอย่างหลากหลาย พัฒนาสื่อการสอน สื่อเทคโนโลยี และแหล่งเรียนรู้ ที่สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน สร้างแรงจูงใจในการเรียนรู้ รู้จักคิด แก้ปัญหาปฏิบัติจริง และแสวงหาความรู้จากเทคโนโลยีด้วยตัวเอง เมื่อพัฒนาศักยภาพได้อย่างเหมาะสมแล้ว ส่งผลให้ผู้เรียนมีสมรรถนะ และคุณลักษณะที่พึงประสงค์เป็นไปตามค่าเป้าหมาย ส่งผลให้ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คณะครูและนักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทองกิจกรรมการประกวดมารยาทไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก งานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ เจ็ดสิบ ภาคเหนือจังหวัดน่าน และได้รับรางวัลเหรียญเงินกิจกรรมการประกวดมารยาทไทย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม งานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ เจ็ดสิบ ภาคเหนือจังหวัดน่าน ได้รับรางวัลระดับเหรียญทองแดงกิจกรรมการแข่งขันการทำหนังสือเล่มเล็ก ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม งานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ เจ็ดสิบ ภาคเหนือจังหวัดน่าน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รับรางวัลเหรียญทองกิจกรรมการแข่งขันการทำหนังสือเล่มเล็ก ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม งานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เข้าร่วมการแข่งขันงานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครั้งที่ เจ็ดสิบสอง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต สาม ได้รับรางวัลระดับเหรียญทองจำนวน เจ็ด รายการ ระดับเหรียญเงินจำนวน หนึ่ง รายการ ระดับเหรียญทองแดงจำนวน สอง รายการ รางวัลชมเชยจำนวน หนึ่ง รายการ นอกจากนี้ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนได้รับรางวัลผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านออกเสียง และการอ่านรู้เรื่องของผู้เรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง มีผลคะแนนสูงกว่าคะแนนเฉลี่ยระดับประเทศ มีผลการทดสอบการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ปีการศึกษา สองพันห้า ร้อยหกสิบเจ็ด รายวิชาภาษาอังกฤษ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม มีคะแนนเฉลี่ยระดับโรงเรียน สูงกว่าคะแนนเฉลี่ยระดับประเทศ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นักเรียนได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การประกวดออกแบบโลโก้ To be Number One อำเภอวิเชียรบุรี ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา โรงเรียนบ้านโคกปรือมีความมุ่งมั่นตั้งใจอย่างยิ่ง ที่จะพัฒนาและยกระดับคุณภาพการศึกษา พัฒนาศักยภาพผู้เรียนทั้งด้านความรู้ ทักษะ และคุณธรรมจริยธรรม ให้เป็นผู้มีความเพียบพร้อมทั้งด้านร่างกายและจิตใจ อยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุข ซึ่งความสำเร็จต่างๆ ที่ได้มาล้วนเป็นดังกำลังใจ เป็นแรงขับเคลื่อนให้ทางโรงเรียนยึดมั่นในอุดมการณ์ในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน และยกระดับคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่อง ให้สมดังวิสัยทัศน์ของโรงเรียนที่ว่า โรงเรียนบ้านโคกปรือ นักเรียนมีคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐาน มีคุณธรรม เป็นสถานศึกษาแห่งการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง